ตั้งแต่ได้ขนมจาก FC มาเริ่มหากรอบหน้าไม่เจออีกรอบแล้วเนี่ย
คุณตามุตามิ
ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิ
ยาคุณตามุตามิ
น่ารักแบบตะมุตะมิ
คุณตามุตามิ
เออ อ่ะเธอมาลองชิมแบบน้ำลูก
สวยแล้ววันนี้เมื่อกี้ไอ้เบสพูดถึงเรื่องน้ำหนักเรียบร้อยเลยห้ามพูด
เป็นไง จริงเหรอ
อ๋อ
พูดแล้วเป็นยังไงอะคะ
ก็ผมน้ำหนักทำนู่นนี่ห้าม
โดนโดนตัดจิต
โดนอีกแล้วโดนตัดคะแนน
โดนตัดจิตพิสัยกี่คะแนนคะ
โดนเนี่ยเต็ม100คะแนนเลย90 วันเนี่ย
อ้าววันนี้ไม่มีคะแนนครับแต่เมื่อวานโดนมีคะแนนวันนี้ไม่มีคะแนน
อ๋อเมื่อวานโดนคะแนน
อ๋อ
ไม่ได้นะครับต้องคอยเตือนกันนะครับอย่าคุยเล่นนะครับคุณจะ
เตือนเฉยๆเตือนเบาๆ
อย่าคุยเล่น
คุยเล่น เรื่อง10 ปีที่แล้วก็ไม่ได้นะครับ
วันนี้เตือนเบาๆ
ห้ามคุยเล่น
คุณจะมาถามเรื่อง ว่า
อ๋อ
เท่าไหร่ก็ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวอันนั้นก็ได้ค่ะจะได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ตายเลยอะทำไมเขาไม่มีแบบว่า
นี่คือมันเหมือนเส้นสดจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะเหมือน
AI ที่จับแบบว่าดีๆนิดนึงดูก่อนว่าคุยเรื่องอะไร เพราะงี้คือเราห้ามคุยเลยสมมติว่าถ้าเราอ้าวพี่เบลงี้ถ้าเราขายดัมเบลก็ไม่ได้เลย
เออ
ได้แต่ว่าหมายถึงว่าแบบบางทีมันพูดก็คือลดอ่ะเมื่อกี้เขาพูดเขาตั้งน้ำหนักกันแล้วที่เราคุยกันเรื่องน้ำหนักไง
ไม่แต่ว่าสุดท้ายพออ้าวดัมเบลเราก็ต้อง
แบบ แห้ง
Don't have
สมมติถ้ามันหนักเกินเราก็ต้องปรับ
อย่าง อร่อยกว่า
โอ้
น้ำหนักลง
องค์ประกอบ
Don't have what
คำพูด
โอ
ไม่ได้
อันนี้
้
เลย
อันนี้ติดรอไหมหรือติดมส
ไม่ติดอะไรเลย
อ่าโอเค
แต่มันยื่นคำร้องได้ครับ
อ๋อไหนยื่นคำร้อง เออยื่นคำร้องอ่ะเธอยื่นคำร้อง
เนี่ยผมจะให้เพื่อนๆ
อ่ะมีคำร้อง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะ
อธิบายให้เพื่อนๆฟังก่อนดูเส้นมันดิอร่อยมากน่ากินมากเลยนะครับผม
เออ จริงอ่ะเธอไปยืนข้าง
อุ้ย
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรก็อร่อยกินมันแค่นี้แหละ
อ่ะเธอ อ่ะเธอเอาอาวุธไปยืนรออยู่ข้างนาแน็กเลย
จริงจริงจริง
ไม่เดี๋ยวผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่าจาน
เอ๊ะกรรไกรหายไปไหนแล้วนะ
ปะแตง
อะไรคะ อะไร
เราทำเนี่ย
เออ
อย่าแย่งกันคนละจานก็คนละจานไปเลยอันนี้ของผม
ใช่เหรอ อันนี้จานอาเธอร์ อันนี้ทำเป็นจานให้
ไม่ คนละรสชาติไปเลย
เดี๋ยวเราเป็นหม้อก็ได้พี่แตง
ผมจองรสชาตินี้
อ้าว
ทำให้กินหน่อยอันนี้
งั้นเหลืออีกอี noodle very อร่อย
เขา
แย่
쫄깃쫄깃 쫄 깃쫄깃
เอาแบบกล่องมารสชาติเดียว
แล้วก็มีหอยโข่ง
เขาเอารสชาติที่ขายดีที่สุดมาแล้วก็คือหอยขมทุกคน
อันไหนรสชาติหอยขม
อันเนี้ยที่คุณกำลังรับประทานอยู่ค่ะ
ไอ้ที่ผมเคยกินแล้วนะ
เออวันนั้นอ่ะ
อันนี้รสชาติหอยขมนะครับเพื่อนๆอร่อยมากเลยมาเดี๋ยวเรามา
ค่ะ
ผมอร่อยจริง
ลองกัน
และกลิ่นน่ะก็คือมาจากหน่อไม้ดองนะคะ
เขาบอกว่า I love TikTok
I love TikTok I love TikTok
ตะกร้า2คืออะไรอะครับ
นี่เดี๋ยวมีอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวเราลองอันนี้กันค่ะ
อ๋อ
ตะกร้าสอง
พี่แตง
อันนี้เดี๋ยวเราจะต้มจริงจังเลย
เป็นเห็ดหูหนู0%ขายดี
อ๋อ
กรรไกรอยู่ไหน
หมดแล้ว
อุ้ยเห็ดหูหนู กำไก่
ไอตะกร้า2อะไอเห็ดหูหนูเนี่ย
น้องกามินรู้จักกรรไกรแล้ว
อันนี้
พี่เต๋อขอบคุณค่ะ
น้ำเห็ดหูหนูผมจะบอกให้ว่าคือใครที่ว่าชอบไปกินเหมือนคล้ายๆคนชอบสุขภาพชอบกินน้ำสุขภาพอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ
ประโยชน์แน่น
คือกินแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่นในแบบของเขานะอร่อยนะเหมือนผมกินเลย
เหมือนกินรังนกเลย
อืม
ใช่ใช้เย็น
คือสำหรับผมมันอาจสำหรับตัวผมกินนะอาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้นเพราะว่าไม่งั้นมันก็คือเห็ดตัวไอเห็ดเนี่ย
อืม ก็เดี๋ยวนี้เขากิน คนที่เขาแบบเออชอบกินเห็ดเขาก็เลือกกินเห็ดแทน
อ่า ใช่ใช่พอมันทำมันเป็นอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ย้ำนะถ้าจะให้อร่อยสุดๆเลยต้องแช่เย็นๆ
มันสดชื่นอ่ะเป็นวุ้นๆอ่ะ
มาอาเธอร์มา
แช่เย็นมากๆอร่อย
อาเธอร์มาช่วยนาแน็กคนเร็วแล้วก็อันนี้จานอาเธอร์อาเธอร์แย่งนาแน็กเลยอย่าให้นาแน็กกินคนเดียว อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จจ้า
ไม่ได้ไม่ได้จานใครจานมัน
โอ้ย
อันนี้ของผมว่ากามินเสียใจด้วย
ไม่ค่ะทำไม่ทันละ
เดี๋ยวเรามีหม้อใหญ่อีก
อืม
งั้นเดี๋ยวป้าแตงกับอาเธอร์ไปกินหม้อใหญ่
ถ้ากินกับอันนี้จะเข้ากันไหมคะแบบตีนเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
เข้าค่ะ
ว้าว
ว้า
อานาแน็กเอาตีนเป็ดกับไข่มาจาก
อันนี้ have water don't have water
อืม
นี่ไงไข่
อ่ะคนก่อน เดี๋ยวคลุกให้เข้ากันนะแล้วเดี๋ยวเราจะโรย
ใครชอบกินแบบแห้งนะผมบอกเลยว่าอร่อยมากวันนั้นเนี่ยเราที่นั่งเล่นเกมกันอยู่แล้วก็กินอันนี้ไปด้วย
เออ ป้านางว่าแบบแห้งอร่อยกว่าอ่ะโรยอร่อยให้พี่น้องจ๋าดู เออ
ว้าว
โอ้ยหน้าตาดีมาก
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่หมายถึงเนี่ยค่ะ มาม่าจีนจ้ะ
โอ้โห
เพื่อนๆคะวันนี้สินค้าที่
เออ
วิเป็นไงบ้างอะหอย
เรามาขายเนี่ยมันเป็นของประเทศจีนจริงๆแล้วก็
อ่ะคือผมบอกก่อนประมาณว่า
สินค้าได้คัดสรรมาแล้ว
ใครอาจจะมองราคามันสูงแล้วก็อันนี้เท่าไหร่
50บาท
ประมาณเท่าไหร่50 บาท
50 บาท
แต่คือบอกว่ามันเยอะมากนะคือเดี๋ยวนี้ถ้าเป็น หมี่แบบสำเร็จรูปเลยที่มันใหญ่ๆก็อันนี้มันเยอะมากนะอันนี้มันดูเพื่อนๆดูดิ
ใช่เยอะเยอะจริงๆเยอะมาก
ตอนนี้บะหมี่เกาหลีก็4 5 60แล้ว
อืมใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นบะหมี่ที่มาจากประเทศจีนแท้ๆเลยนะครับรสชาติเพื่อนๆก็จะเหมือนได้กินอาหารจีนจริงๆเลยนั่นแหละ
กินด้วยกินด้วย
เออก็ กินด้วยเหมือน feel แบบหม่าล่าอย่างนั้นนะเจ๊
กินด้วย
อ่า
ปูค่ะ คือเดี๋ยวนี้เราก็ฮิตอาหารจีนกันอยู่แล้วเราชอบไปกินหม่า
น่ากินมาก
สินค้าเขาคัดสรรมาแล้วเขาได้รับอย.จากจีนมาแล้วด้วยนะคะที่เราเลือกมา
ล่ากันนะคะ ค่ะ
ได้รับอย.ถูกต้องปลอดภัยแน่นอนสะอาดนะครับจากที่เพื่อนๆดูได้เลย
แล้วก็เขามีขายอยู่ที่ห้างในจีนอยู่แล้ว
อืม
เราช่วงเนี้ยเขาเอามาขายในห้างไทยก็คือห้างฟินิกซ์ที่ประตูน้ำอะค่ะแล้วก็มีฉลากของไทยอย.
ให้ไป แก้ม ใช่
เรียบร้อย
ก็คือได้อย.จากไทยด้วยนะคะ
เอาหมดแล้ว
สินค้ามีคุณภาพแน่นอน
อะไรหมดคะ
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวอันเนี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาบอกว่า
ใช่โซเอาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งทางลูกค้ากำลังเติมตะกร้าอยู่
หาย รอแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวให้ลูกค้าเติมให้นะ
แต่อร่อยจริงค่ะเหมาะจะมีติดบ้านนะ
ก็คือ ย้ำง่ายๆอันนี้คือของจีนแท้ๆเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะแท้แท้
ค่ะ
เหมือนกำลัง
นำเข้ามา
อุ้ยรสชาติอร่อย
อร่อยไหม
ไอ want
น้องกามินคะ
to
อร่อยอร่อย
อันนี้ noodle
อร่อยอร่อย
noodle จริงๆอร่อยคือเนื้อเส้นอะไรมันเป็นเนื้อเส้นที่แบบว่าอร่อยดีมากเลยนะตอนแรกอ่ะมันเป็นเหมือนไอ้เส้นแน่นจริงนะพี่ซันดูดิลองซูมตอนนี้ดิมันเป็นแบบเนี่ยพอเสร็จปุ๊บเส้นมันเป็นเงี้ยอร่อย
เออ เออ เหมือนเส้นเล็กนะแต่ว่าเหมือนขนมจีนเส้นสดมากกว่าอะค่ะเหมือนไหม
อ่า
ได้กินแล้วนะ น้องพี่เออ
แน่
อ่ะโชว์อ่ะเธอไปใกล้ๆลูกอ่ะเธออย่าไปยืนอ่ะเธออย่าไปยอมไหนจานนะเธอ
น้อย จานเธออยู่นี่
นาแน็กแยกไปเหรอมาปนายทำให้
เข้มข้นมาก
อืมที่ลูกจ๋าใฝ่ฝัน อ่ะ
ใครถ้าเข้มข้นเกินก็คือใส่น้ำเพิ่มหน่อย
อืม
อันนี้ไม่เค็ม
อุ้ยยุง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 
แต่คือ เนี่ยเขามีถั่วทอดมาด้วยอ่ะทุกคน
มันหิวอะไรขนาดนั้นพี่ซันดูหน่อยดิ no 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 อี TikTok อีเคียวบินเลย no no พี่ซันดูพี่ซันดู
ยุงยังอยากกินอาหารจีนเลยอ่ะ
พี่ซันดูมันหิวขนาดไหนดูดิมันไม่กลัว
อย่าเพิ่ง
หิวขนาดนี้ให้มันกินเถอะ
เออเมื่อวานเนี้ยที่น้องกามินที่เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าไปปล่อยมันไปก่อน
ดูดิ ไม่กลัวไม่บินอะไรเลยอ่ะ
ตอนนี้กำลังตัวเล็กอยู่มันเพิ่งไอ้นี่ใหม่
ไข้เลือดออกกำลังระบาดเลย
ไม่ตัวนี้ขาไม่มีลาย
ที่เมื่อวานน้องบอกว่า
ให้มันกัดไปไข้เลือด
หน้าตา
น้อง
ออกกำลัง
มันเช่
ชอบ
ระบาด
ว่ะตัวนี้มันใส่หน้ากากขาวเลยดูดิ
ที่น้องบอกว่าน้องชอบมาร์คนะไอ้นี่มันยุงลายไม่ใช่เหรอ
เห็นปะ ไม่ใช่ลายหน้ากากขาวไม่เห็นนะเนี่ย
อ๋อโอเค เออ ตอนเด็กอ่ะมีใครเป็นมั่งเวลายุงกัดแล้วปล่อยให้เขากินไปเรื่อยๆจนเขาท้องป่องอ่ะ
แล้วเขาก็ตาย
แล้วตอนเขาบินไม่ตอนเขาบินเขาจะบินต่ำค่ะ
มันจะบินไม่ค่อยได้เยอะมันจะโหลดต่ำ
มันจะบินอย่างเงี้ยเอ
มันจะ touch and go
เอ
touch and go พื้นไปเรื่อยคือบินสูงไม่ไหว
เออ
เออหรือถ้าบางตัวกินเยอะจัดเลยปุ๊บแบบตรงก้นมันจะมีแบบออกมาเลย
มีใครเคยลอง เออเห็นเป็นแบบอวบๆเลย
อืม
แล้วก็เป็น
เต่งๆอ่ะถ้าเคยไหม
ดึงหนังไม่ให้มันออก
ยังไม่เคย
โอ้โห
ดึงไม่ให้มัน
ลองไหมลูก
อ๋อ ให้หนังเราตึงไว้
ดึง ออกก่อน
อ่ะอ่ะถ้า
ไม่ดึง
เออ
ชิม
ดึงอย่างเงี้ย
ไหน
มันดึงปากออกไม่ได้
เฮ้ยอันนี้เห็ดหูหนูปะ
ใช่ใช่ลูก
คาอยู่งั้นเลย
ใช่เห็ดหูหนู
ใช่คะตอนนี้ใครที่กดแบบถ้วยไม่ทันอ่ะให้กดแบบซองใหญ่ไปก่อนก็ได้ค่ะ
แบบซองอ่ะ
เพราะว่าแบบถ้วยหมดไปแล้ว
แบบซองอ่ะทานได้หลายคนนะทุกคนแต่ว่าวันเนี้ย พี่ที่เขามาเขาบอกเขาทานคนเดียว
อืม
พี่ที่เขาเอามาให้เจ๊ปูขายเขาบอกเขาทานคนเดียวห่อเนี้ย
เขาบอกว่าที่ประเทศจีนน่ะทานคนเดียว
โห
แต่เราชอบเราจะเป็นแบบชอบกินของหลายๆอย่างละ
ซองใหญ่นะ
อ่า
จุบจิบนะเจ๊ปูเนาะ น้องกา
ถ้าเป็นคน
มันเยอะมาก
มินอร่อยไหมคะ
ไทยก็จะกิน
อะไรอะไร
อร่อย
หลายๆ
อะไร
อร่อยนะ
คน
รสชาติเดียวกันนะคะแบบซองนะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าคื
คะ หอยเถอะ
อมันเยอะนะครับคือกินคนเดียวก็คือเป็นอาหารมื้อหนึ่งเต็มๆเลยนั่นแหละ
อ่า
ใช่
อร่อยป่ะพี่เธอ
อร่อยมาก
พี่เธอชอบเลยวันรีวิวอย่างเงี้ย
เส้นหอมเส้นหนึบ
เนี่ย เส้นหนึบหนึบ
พี่ซันดูดิมันหิวจัดมันแบบไม่กลัวเลยอะดูดิ
เผ็ดไหมลูก
เผ็ดแบบโอเคเลยอะ
ค่ะ
ดูดิมันไม่กลัวอะไรเลยอะ
อืม
หิวจัด ได้กินครั้งหนึ่งในชีวิต
ทุกคนเห็นเขาคงอึดอัดอยากจะดีดออกให้เนาะแหมเป่าเป่าทุกที่ตบแน็กยาแน็กยา แน็กยา
มันไป
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน เออมาต่อ หล่อว่ะ
ถ้างั้นเพื่อนๆลองซื้อแบบ
ตอนแรกบอก
ซองไปก่อนนะคะเพราะ
ชา
แบบซอง
ว่ารสชาติเดียวกัน
ลีบอกเพื่อนๆไว้แล้วว่าอีก next 2 week อีก2อาทิตย์จะหล่อมากตอนนี้ไม่ค่อยจะชัวร์แล้วพอตั้งแต่ได้ ขนมจาก FC มาเริ่มหากรอบหน้าไม่เจออีกรอบแล้วเนี่ย
คุณตามุตามิ
ตะมูตะมี
ตะมุตะมิ
ยาคุณตามุตามิ
น่ารักแบบตะมุตะมิ
คุณตามุตามิ
เออแต่ก็น่ารักนะ
อร่อย กดไม่ทัน
เห็นไหม
อันนี้ have water more อร่อยกามินกามินติ๊ก
อ่ะถ้ากิน น้ำลูก ไหนๆ
อ่ะ
อันนี้ have
ลองกินแบบน้ำยัง
อย่างกามินชอบแบบว่าม
อันนี้
ีซุป too much too much หน่อย
don't have water เข้ม
อ่ะ
เข้มข้นเข้มเข้ม
เข้มข้น
ข้น
จริงๆเข้มข้นดิบดิบดิบนี่ have water อร่อย
อ่ะ อืม
อีจริงๆอร่อย
อ๋อ เอ้ย
ว้าว
มาเรามาลองกินกับพริกดอง
เดี๋ยวขอกินแบบว่าลองมี
สายรุ้งกัน
water โจกึมก่อนไม่โจกึม
เออ เออไหนกินแล้วบอกหน่อยเป็นไง
อ้อมขอช้อนแสนอร่อยเลย
ค่ะ ช้อนมา
ขอช้อนหน่อยช้อนหน่อยมาแล้ว
นี่นะคะคุณแม่บ้านที่เวลาเปิดกระปุกไม่ได้ก็หาอะไรมาเคาะเคาะเคาะ
หลายคนนะเวลาเปิดไม่ได้เนี่ยบางทีใช้แรงแบบสุดชีวิตก็เปิดไม่ได้จริงๆมันง่ายมากใช้
จริงเหรอเฮ้ยเปิดง่ายเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
สันมีดอะเคาะแค่ป๊อกป๊อกฝามันก็เปิดง่ายเลย
ความรู้ใหม่เออความรู้ใหม่
ไม่แต่ประเด็นในอันเนี้ยมันไม่ได้เปิดยากไงป้าแตง ก็คือว่าสมมุติเวลาเราบิดเปิดไม่ได้บางคนผู้ชายยังไม่มีแรงเปิดเลยนะแบบว่าไอ้ที่แบบ
ไหนลอง
เปิดแล้วแบบ
อ่ะ อ่ะ
เปิดแล้วมันแบบว่า
ลองแบบไม่เคาะ
อ่ะ
แน่
ได้คือกลัวมันหกกลัวมันหก
อ๋อ อ๋อกลัวมันหกเฉย
สมมุติว่าเพื่อนๆเปิดปุ๊บเปิดไม่ได้แรงขนาดแรงแค่ไหนก็ไม่ได้เพื่อนๆเอาแค่สันมีดอะเคาะ
ๆค่ะ ป๊อกป๊อกป๊อก
แค่นี้แล้วก็เปิดเลย
ป๊อกป๊อก
แล้วก็เปิดได้เลย
เออ ก็จะเปิดง่ายนะ
แต่ถ้าเปิดไม่ได้ก็คือมันแน่นเกินจัด
อืม
หมาสารแน่น
เอ้ยไหนลองกินกับพริกสายลุงชิลลี่
อร่อย เอ๊ะ
อ่าฮะ
นี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ
ชิลลี่ซอส
อย่างที่จีนนะคะ เวลาเขาเก็บ พริกสายลุงอะค่ะเขาจะเก็บ
โอ้
พริกสี
เป็นแบบนี้ มันจะเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาดอง
ก็คือ อ๋อเขาเลยเรียกว่าสายลุงเพราะว่าเขามีห่ลายสีนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
แป๊บนึงถามก่อนเพื่อนๆเพื่อนๆจะนั่งดูเราขายของอีก10
ไหน
ปีงี้เลยเหรอ
เออ
แล้วพอ10 ปีผมก็40เพื่อนๆก็เท่าไหร่
ถ้างั้นก็40
ป้าแตงก็80เพื่อนๆก็60 70กันมาแก่ไปด้วยกันนี้
เออ เหมือนอยู่กันจนแก่เฒ่าอย่างนี้เหรอ
เอาแล้วถ้าเราขาย20 ปีก็ต้องเริ่มมีคนเสียชีวิตแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
แป๊บ ทำไงดีวะเนี่ย
เนี่ยเราเอาแก้มมาม่าอร่อย
เออ
อุ้ยดูน่ากินเลยอ่ะ
คนขายไม่ถึงผมไปก่อน
เห็นแล้วน้ำลายสอ
พี่ปูขอ
อยากรู้ว่า
เลยอ่ะ
ชิมหน่อย
รสชาติมันเป็นยังไง
เออขอชิมหน่อยได้
ละเมื่อกี้ถาม
มันเป็นพริกมันจะติด
พี่ที่เขาเอามาให้เจปูถามว่ากินยังไงเขาบอกกินได้เลย หยิบกินเล่นเหมือนคนกินเชอร์รี่ดองแบบนั้นเลย
กับแก้มอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ไหมคะค่ะ
ป้าแตงลองมันแบบมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
อ๋อมันแบบ
แล้วมันแบบเปรี้ยวๆหวานๆแบบแซ่บๆเหมือนเอาไปกินแก้มอะไรอย่างเงี้ยดี
อืม อ๋อโอเคขอลอง
กินกับพวกแหนมหรือพวก ไส้กรอกอีสานอย่างเงี้ยน่าจะเลิศ
อืม
หอมมากเลยอะตอนนี้หอมอะไรอะ
เฮ้ย อร่อยมาก
เออ
อร่อยมาก
ตัวนี้ทานคู่กับข้าวบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มซาลาเปาหรือเป็นอาหารว่างก็ได้เลย
อืมเหมือนเอาไว้กินตัดเลี่ยนอ่ะทุกคน
รสชาติเนี่ยรสชาติคือผมขอพูดถึงบะหมี่ก่อน ก็คือเหมือนแบบว่าได้กินอาหารจีนแท้ๆ
เออ
บะหมี่ของจีนแท้ๆเนี่ยแหละถ้าพูดแบบตรงๆอ่ะ
อ่ะเธอชอบไหม
ชอบมากเผ็ดสะใจมาก
อ่ะเธอลองกินพริกดองอันนี้
อ่ะ
ก็คือป้าแตงว่าอันที่อยู่ในตีนเป็ดอะเผ็ดกว่าอีก
อืมใช่
เออคืออันเนี้ยเปรี้ยวกรอบแล้วก็อร่อยค่ะ
พริกดองพริกดอง
เราไม่เคยเห็นพริกทรงนี้เหมือนกัน
พวกพริกดองอะไรพวกเนี้ยตอนเด็กๆเนี่ยเราจะไม่ชอบกินนะแต่ว่าพอกินปุ๊บพอโตแล้วลองแบบว่าเคี้ยวๆไปเถอะ
อืม เออ
อร่อย
มันตัดเลี่ยนได้นะบางทีเรากินพวกแบบอะไรเลี่ยนๆอ่ะ
อร่อยจริง เอ้ย นาแนกลองอันนี้อร่อยจริง
อืม ได้เดี๋ยวลองนี่
นี่
แล้วกระปุกนี้ราคาดีมากเลยนะคะ
เท่าไหร่นะคะน้องอ้อมค่ะ129 บาท
ใช่
มาในแพ็กเกจจิ้งแบบ
ก็คือที่จริงอ่ะราคา
อัดแน่นเต็มกระปุก
เอา ดิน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 
ที่จริงอ่ะ299บาทนะทุกคนแต่วันนี้ลดเหลือ129บาทแล้วเก็บได้12เดือนแล้วอยู่ในขวดแก้วที่ซีลมาอย่างดี
ใช่ คือแบบวางลืมไว้ก็คือกลับมากินได้อ้ยู่นะคะ
โอ
เอาจริงเหมือนเส้นขนมจีนจริงเนี่ยพอแตงบอกอะ
เออเหมือนขนมจีนแต่เป็นแบบเส้นสดด้วย
ดูดิเหมือนเส้นขนมจีนจริง
อืม ลองซูมไปใกล้ๆคือมันมีความคล้ายเรากินน้ำเงี้ยวอ่ะแต่ว่ารสชาติเขาจะแบบเป็นรสจีนอ่ะ feel หม่าล่าอย่างนั้นนะ
ๆ
ก็คือกินเพลินนะคะ
แล้วกินกับพริกนี่ไปด้วยเลยใช่ไหม
เออลองลองเฮ้ยพริกดีมากพริกอร่อยแบบงง เพิ่งเคยกินเหมือนกันนะคะ
อืม
เนาะ
เนาะอร่อยแบบ
อืม
มันมีความแบบ
อร่อย
เปรี้ยวนิดๆ
มัน
เปรี้ยวๆอร่อย
เผ็ดหน่อยๆอ่ะ
มันกรอบอ่ะ
เปรี้ยวสะใจแล้วอ้าว ก้านมันด้วยเหรอ
กินก็ได้ไม่มีใครว่า
ใช่เปรี้ยวสะใจอร่อยมากพริก
อืมไหนถ้าเข้าไปเร็วไปอ่ะถ้าลองชิมพริกดองยัง
ไม่ไหวแล้ว
อืม
ตีนไก่ไปทั้งฟาร์ม
<laughs> เอาเธอไอ้อันเนี้ย too much
อะไรนะ
before ไม่
อะไรกินเยอะมากอ่ะ
10 20อ่ะ
20
เออ
กินไปทั้งฟาร์มค่ะ
ต้องบอกว่าอาเธอร์มัน
กินไปทั้ง
จริงๆช็อป
กินตั้งแต่ก่อนเข้าไลฟ์แล้วก่อนหลายวันแล้วแล้วก็ยังกินอยู่อีกอร่อย
กินไม่ไหวแล้ว
กินไม่ไหวแล้ว
คือเมื่อกี้ก่อนเข้าไลฟ์อาเธอร์ก็มานั่งกินแล้วป้าแตงบอกอาเธอร์ใจเย็นลูกเนี่ยอาเธอร์บอกไม่เย็นเดี๋ยวอาเธอร์จะกินถึงตี 2 <laughs> ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า มันอร่อยเกินไปอ่ะ
เพื่อนๆคะอย่าลืมนะซื้อครบ500
อร่อย
บาทจะได้เครื่องคั้นน้ำผลไม้ด้วยนะคะสำหรับ150คนแรก
ค่ะเครื่อง
แล้วก็ซื้อครบ 1,000 บาทจะได้หม้อไฟฟ้าไปด้วย20คนแรกตอนนี้เหลือกี่
หม้อ
อ่ะ
อุ้ยหม้อไฟฟ้าหมดแล้วแต่เครื่องคั้นยังอยู่นะคะ
ไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะไอตัว เครื่องคั้นน่ะก็คุ้มนะคะมันแบบพกพาไปยิมไปอะไรได้นะทุกคนค่ะ
ใช่
อืม
ไว้ปั่นพวกผลไม้สมูท
ใช้ง่ายนะ
เนาะ
ตี้กินได้เลย
ค่ะ
แล้วก็คูปองวันนี้นะคะซื้อครบ250บาทลดไป50บาทนะคะ
ค่ะ
ซื้อครบ 450บาทลดไป
450 บาท
อร่อย
90บาท
อ่า
ซื้อครบ599บาทลดเพิ่มอีก 115
เออ 답 답해.
ว้
บาททุก
คูปองแรงมาก
าวลดเยอะมาก
เออวันนี้ถูกจริง
เออ
แล้วไอ้ตัวไข่อะดีนะคะใครที่แบบ
ไข่นกกระทา
ดูแลตัวเองอยู่อะพกไว้กินตอนหิวก็ได้ป่ะนังว่า
ไข่นกกระทา
work
พริกสีลุงดอง
เออ แต่ว่า
ป้าแตงกินมาชอบอะไรสุด
ที่จริงอ่ะชอบทุกอย่างเลยว่าเพราะว่าดิฉันน่ะคือคนที่ใช้เงินจริงๆซื้อมานานแล้วค่ะอ่ะเธอหมาล่าเรากินกันทุกอาทิตย์
ใช่มาล่า
เออ เราเป็นแบบหมาล่า lover แล้วเวลาเราไปร้านหมาล่า
เห็นนะเวลาป้าแตงแบบมากี่ทีก็เพิ่งไปกินหม่าล่ากันมาเพิ่งไปกินหม่าล่ากันมา
อะไร จริง จริง
มันอิ่มแบบ
หมาล่า lover มาก
เออเวลากลับมาทุกครั้งนะลุงซันถามไปไหนมาไปกินหมาล่ามานาแน็กถามไปกินหมาล่ามาจริงๆทุกคน
แปลว่า China Lover
กามินอะชอบไอ
ใช่ค่ะหนูชอบกินอาหาร้จีนมาก
China restaurant China ตรง
Me too
ไอเนี่ยไอตรงตึกอิสวิวอ่ะ กามินชอบ
ชื่ออะไรอะคะ
ชอบชอบ
ไม่รู้เหมือนกันที่แต่ก่อน
คือเป็นร้านอาหารจีนจริงจังเลยใช่ปะ
ใช่แต่ก่อนเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์
อืม
อยู่ตรงไอ้ติดเลียบด่วนรามอินทราเลยอ่ะ
ชื่อเล่นหง
ไม่รู้ชื่ออะไรแต่ว่าคือเป็นร้านที่มันแบบใหญ่ๆเลยติดตรงมุมนั้นอ่ะแล้วนี่ก็ไปกินเอามากินหน่อยดิ
อ่า อ่า
ไปกินก็ชอบมากอืม
จริง I mean yeah in love Chinese food.
Yeah,
Okay, we go together next day, okay
we go, yeah, okay, okay.
นะ Don't ชาลี <laughs> พูดเล่น อืม
มีเครื่องใครไม่ดีเลยยืมดูหน่อยดิ เครื่องนี้มันโหลดไปเนี่ยตอนยังตักมาม่าตักเส้นอยู่เลยประตังเลย
อันไหนอุ้ย
ไกลมาก
เดี๋ยวนะ
มันย้อนประมาณ5 นาที
เออ
อ๋อได้ค่ะ
เปิดปิดใหม่ไป 7ครั้งแล้วเนี่ย
ออกแล้วเข้าใหม่ได้ไหม แบตเยอะอยู่นะ
แต่ว่านางชอบกินอาหารจีนมากเลยอ่ะจริงๆนะเราไปเป็นสะใภ้จีนเราดีใจมากเลยเพราะเราได้กินโต๊ะจีนบ่อยมากอ่ะ
อืม
เออ
เกิดมาผมก็เคยกินโต๊ะจีนแพงสุดในชีวิตก็ตอนต้นปีนั่นแหละ
พวกแบบเป็ดเป็ดพะโล้อะไรเงี้ยเนาะ
เนาะจริง
เกิดมาไม่เคยกินโต๊ะจีนอะไรแพงนะมาก่อนเลย
เท่าไหน
แพงสุดในชีวิตมากินโต๊ะเดียว
อ๋อ โอเค
อืม
อืมไอ้คนเราก็ต้องมีอาหารพรีเมียมไง
ต้นปีต้นปี
เออเกิดมาไม่เคยกิน
เออต้องมีบ้าง
ดีนะคุณกามินมา กินโต๊ะจีนแพงสุดในชีวิต
เออ
ปกติกินแต่ต้มบะหมี่กินกันแก๊งเรา
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมาก
แล้วไม่วันนั้นนางไม่ได้กินอ่ะ
ก็
ก็แต่งไม่อยู่
ไม่ใช่ว่าแตงไม่อยู่ ตังค์ไม่พอ
<laughs>
ถ้าว่าแตงมาอีกเบิ้ลเป็นคูณนุ่น
เออ
อืม
ชอบกินอาหารจีนมากนะอุ้ยแต่เดี๋ยวนี้หม่าล่าฮิตมากนะ เดี๋ยว มา
อันนี้อะไรอ่ะ
ไอกินไอกิน เอ้ย
อืมเฮ้ยหนูหนู
นิสัยเหมือนคนนาเขาเลยนะคะ เออ
แตงรู้ไหมทีหลังจะรีวิวของกินอ่ะอย่าไปกินอะไรเยอะก่อนเข้าไลฟ์นะ
ฮะ เป็นไงคะ บอกป้าแตง
บอกตัวเองเนี่ย
เออ อุ้ย
โอ้โหแตง
เตือนแล้วไม่เชื่อบอกว่าอย่าเพิ่งกินเยอะ
สดไง อืม
มาถึงเห็นซัดเค้กไปก่อนแล้วไง
เอ้ยแต่ ไข่อะดีนะ
เค้กด้วยข้าวด้วย
วันนี้มาถึงกินเค้กไป2ก้อนก่อนเลย
ทำไมต้องกินสองก้อนอ่ะ
นี่หรือคนจะลดน้ำหนัก
อืม อ้อมอย่าพูดคำนี้นะเดี๋ยวช่องมันบินรู้เปล่า
อืม
เดี๋ยวก็เตือนรัวๆรัวๆหรอก
เอาละ
นี่เรามากินหรือมาขายของเนี่ย
แต่มันอร่อยมากเลยนะ
พี่แตงคะเรามาแก้เผ็ดกันดีกว่า
เพื่อนเพื่อนบอกว่ากินไปเถอะเดี๋ยวซื้อเอง
ค่ะ อื
ในตะกร้ามี
ม
บังคับ ก็
น้ำตาล
พี่แน็กอยากดื่มชาไหมคะ
ระหว่าง กินหมดทุกอย่างอ่ะยื่นอะไรมากินหมดอยู่แล้ว ระหว่างเนี้ยคือถ้าเพื่อนๆเนี่ยเห็นว่ามีอะไรพอน่ากินเพื่อนๆลองซื้อไปกินกันได้เนี่ย
เออ ก็ เฮ้ยแต่แบบ
ก็ลองซื้อกินกันดูเหมือนว่าเราได้ลองกินอาหารจีน
ตัว
ขนมของจากจีนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากจีนมาลองกินกันแบบจริงๆเลยไข่นกกระทาก็เป็นไก่จากจีนนกกระทาจากจีน
เออ เออ
ที่คลอดให้เราได้ลองกินกัน
เออ แล้วอร่อยมากด้วย
เลี้ยงแบบสภาพแวดล้อมธรรมชาติแบบออร์แกนิก
จริงเออมาแบบ
อืม
ไม่รู้
จริง
ใช่ใช่
จริงเหรอ
ใช่
เขาบอกเลย
สภาพแวดล้อมเขาจะเลี้ยงแบบคล้ายๆแบบธรรมชาติเลย
จริงเหรอ
ใช่
เป็นนกกระทาเลี้ยงแบบกึ่งๆธรรมชาติเลย
ก็คือเลี้ยงแบบปล่อยอ่ะเหมือนตุนตูนเลี้ยงอาเธอร์แบบปล่อยอ่ะมองไปว่ายน้ำไปตรงไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเออแบบนั้นแหละ
นั่นแหละ
ใช่ไหมอาเธอร์
แบบธรรมชาติ
ใช่ ค่ะไม่ได้มองหา
เฮ้ย จะบอกเมื่อวานเนี้ยฝนตกหนักมากบ้านใครฝนตกหนักบ้างคะ
ทุกบ้านนะคะ
ตกแบบพายุ แล้วทีนี้ป้านางเป็นห่วงอาเธอร์กับเฮเดนเขาไปว่ายน้ำกันใช่ป่ะเราก็กางร่มไปแล้วพอเราไปดูอ่ะเราเห็นหลานสองคนอยู่กลางน้ำกำลังพายเรือแล้วเราเห็นฟ้าผ่าเปรี้ยง
แรงมาก
ใช่ใช่
จริงแล้วนี่ไม่สนนี่พายเราไปเรียกขึ้นฝั่งอ่ะ
ก็คือวันหนึ่งไม่ต้องตกใจอ่ะ <laughs> อยู่ดีไอ้อาร์ต คือต้องบอกเลยว่า
อ่ะ
หายไปไหนก็
ขวานฟ้า
ไม่น่าตกใจเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ5 ทุ่มอ่ะหาไม่เจออยู่ไหนรู้ป่ะมองไปเหอะรอบๆบอกไกลๆตอนดึกๆอ่ะ
เออ
นั่นน่ะมันอยู่มุดดูโหน้ำมันอยู่ในน้ำอ่ะ
อาเธอร์ชอบแอบไปเล่นน่ะ
เหมือนนันแน็กตอนเด็กเลย
เนาะเออใช่ต้องไปตามทุกวันนะ
เหมือนนันแน็กตอนเด็กจริงเล่นน้ำลึกอันตรายนะครับผมต้องบอกว่าเด็กๆวันหนึ่งก็มีเนี่ยก็ต้องบอกว่า อย่าไปเก๊กตอนไม่ไหวอ่ะไม่เก๊กก็บอกไม่ไหวเอ้ยไม่ไหวก็บอกไม่ไหวตอนเด็กๆนั่นแน็กนี่
ใช่ ไม่เก็ตก็บอกไม่ไหว
ตอนเด็กๆนั่นแน็กนี่คือเหนื่อยแทบจะตายอยู่แล้วก็ยังเก๊กอยู่
แล้วตอนกลืนเหรียญอ่ะ
คือเหรียญนี่คือเก๊กเก๊กแต่มันเก๊กไม่ไหว
เออ ถ้าไม่ไหวก็บอกผู้ปกครองนะทุกคน
ตอนกลืนเหรียญเก๊กไม่ไหวจริงเหรียญมันลงไปปิดคอก็พยายามกลืนเข้าไปเก๊กไม่ไหวจริงไปบอกแม่แม่บอกไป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 เล่นที่อื่น <laughs>
อืม อ่า เออ เอา 5 บาทแล้วไปเล่นที่อื่นแต่5 บาทที่ให้อ่ะมันติดคออยู่
ไม่แล้วก็ไปเล่นที่อื่นจริงๆด้วยนะ
เออ
ไปเล่นที่อื่นแล้วก็ไม่ไหวจริงกลับมา
แล้วเป็นไงคะ
ก็แม่ก็ทุบออกเนี่ย
อืม
ทุบออกมา
อ๋อก็คือเกือบไม่มีนักชาลีแล้วใช่ไหม
ใช่